ทำไมถึงรู้สึกว่าทำ เอ ไน แล้วมีความสุขก็คือเป็นโรงงานผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง เอ เค Healthy Pro โรงงานที่ผลิตสินค้าให้กับใน เอ ไน สิ่งที่สำคัญก็คือว่าผลิตภัณฑ์ของ เอ ไน เนี่ยคุณภาพสูงมากเลยสมาชิกหรือว่าผู้ที่ใช้แล้วเนี่ยก็ประทับใจมากๆนะครับ เห็นผลชัดเจนเลย แล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยทุกคนสามารถที่จะจับต้องได้ด้วยนะ เป็นแค่หลักร้อยต้นๆเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยทุกอาชีพหรือคนที่ต้องการที่จะดูแลสุขภาพสามารถที่จะเข้าถึงได้ เข้าถึงได้เลยนะครับ ตั้งแต่ เอ ไน เปิดตัวได้ สามถึงสี่ ปี ไม่ขึ้นราคาสินค้าเลยนะครับ มีโรงงานผลิตมี partner ที่ดีแล้วเนี่ยแล้วก็มีสินค้าที่มีคุณภาพสูงราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง การซื้อซ้ำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดคะแนนที่เรียกว่า พี วี นั่นแหละ สมาชิกก็เลยมีรายได้กันแบบก้าวกระโดดเลย คนที่ไม่เก่งที่ดูแลสุขภาพต่างๆนะครับ เมื่อมีการซื้อซ้ำก็มีรายได้กันแบบเยอะเลยนะครับ ทำให้เราเกิดรายได้นะครับ เราก็มีรายได้เข้ามาทุกวันแบบนี้ ทุกท่านเห็นไหมครับ เข้ามาตลอดนะครับ มีรายได้เข้ามาตลอดเลย อ่า โดยที่ธุรกิจเดิมที่พี่แมนทำอยู่เนี่ย อาหารทะเลแช่แข็งเนี่ย คือเราต้องลงทุนทุกวันไงนะครับ ถ้าเราต้องจ่ายจ่ายค่าไฟค่าอะไรตลอดใช่ไหมครับ ลงทุนทุกวันเลย แล้วที่สำคัญก็คือถ้าเราขายไม่ดีหรือเจอวิกฤตอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ขายเลยนะ แต่ เอ ไน เนี่ยพี่แมนเริ่มต้นครั้งเดียว ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เหลือคือกำไรมาแบบเนี้ยทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเพิ่มอีกแล้ว ทุกคนว่าดีไหมล่ะนะครับ นี่แหละพี่แมนเจอแล้วเครื่องมือที่ทำให้เราเนี่ยเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ต้องกังวลสบายใจไม่ต้องลงทุนเพิ่มอีกแล้ว แต่สิ่งที่เราได้คือกำไรตลอดไปตลอดชีพเลยนะครับ สุดยอดมากๆเลย เพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการหาช่องทางการทำเงินในช่วงนี้นะนะครับก็ทักหาพี่แมนได้นะครับ ยินดีที่จะแบ่งปันข้อมูลให้กับทุกๆท่านเลย หรืออาจจะทักนะครับหาคนที่แชร์คลิปนี้ให้กับท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกใน เอ ไน นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะทักได้เลยนะนะครับ สวัสดีครับ